เรามาเจอกระรอกพี่น้องกระรอกลายขาวค่ะ อยู่ตรงข้างหน้าเรานี่นะคะนี่ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราไม่เห็นเขาค่ะ กระรอกนะคะ เขาได้ยินเสียงหมาแล้วเขาก็วิ่งจรูดขึ้นหายไปเลยนะคะ เขาจะเป็นลายขาว เราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะตรงนี้ ค่ะโดยรวมวันนี้หิมะก็ได้ละลายลงเป็นบางส่วนนะคะพี่น้อง วันนี้บวก3นะคะแต่ก็ยังอากาศเย็นอยู่นะคะเพราะว่าหิมะก็ยังค้างอยู่นะคะแต่ไม่เยอะเราเจอเจ้ากระรอกพี่น้องแต่เราเห็นแวบๆค่ะ เพราะเขาอยู่ในพงไม้เนาะมันมองไม่ทันค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะนี่ อยู่ตรงนี้พี่น้องอยู่ตรงนี้ค่ะแต่เราก็มองไม่เห็นเขาทันนะคะ แต่เราค่อยๆย่องเข้าไปหาเขาใกล้ๆเนาะเพื่อเราจะได้เห็น โชคดีค่ะเพราะว่าเราไม่เคยเห็นกระรอกมาหลายปีมาก ก็พยายามซูมให้เห็นเนาะ เขาน่าจะอยู่ในโพรงค่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆนะคะ เห็นโพรงเขาอยู่แวบๆค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปใกล้ๆดูว่าจะมีโพรงจริงไหม เดี๋ยวจะให้ชมภาพโดยรวมแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ก็ ภาพโดยรวมวันนี้นะคะหิมะ ละลายเป็นบางส่วนค่ะวันนี้บวกนะคะนี่ค่ะ หลังบ้านเรานะคะ หิมะไม่มีเกาะต้นไม้แล้วนะคะเราจะไปดูกระรอกค่ะพี่น้อง เราเห็นเขาวิ่งแวบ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  เร็วมากเขาจะเร็วมากค่ะ จะเอเห็นแล้วนี่ทองขาวนี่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 พี่น้องพี่น้องดูเด้อ นี่นะคะนี่นี่ โอ้ยนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเขาอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเจ้ากระรอกนะคะ เห็นแล้วค่ะ สีเทาขาวค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ ภาพก็จับลำบากค่ะต้นไม้ต้นกลางนะคะ เป็นทองขาวค่ะพี่น้องนี่ ทองขาวนะคะ นี่นี่นี่ นี่นะคะนี่ ต้นไม้ต้นกลางนี่นะคะนี่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้นะคะนี่นี่นี่ สีเทาเราไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลยนะคะพี่น้อง เพิ่งมาเห็นครั้งแรกนี่แหละค่ะ แล้วก็นานๆจะเห็นเขาแอบอยู่สักทีนะคะนี่ เขาก็ไม่เคลื่อนไหวนะคะ เราก็โบกมือให้เนาะ เห็นไหมคะเขาแอบอยู่ นี่ค่ะ แอบอยู่ค่ะ นี่นี่ จะเอท้องขาวค่ะ สีเทานะคะ โอ้ยปวดแขน เห็นไหมคะนี่ค่ะ นี่เขานิ่งมาก เราก็นิ่ง เขาก็นิ่งเนาะ เราก็ปวดแขน นี่ค่ะกระรอก ท้องขาวค่ะ นานๆเราจะเห็นกระรอกสวีเดนสักทีนะคะพี่น้อง เขาก็ค่อนข้างจะตัวอ้วนอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเขาจะสวยมาก แต่ถ้ามองในโทรศัพท์ก็อาจจะ อยู่ที่ไหนเนาะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราก็เลื่อนไปเนาะ อันนี้ข้างล่างนะคะ เขาจะอยู่ช่วงบนนี้ค่ะ พอภาพมันหายมันก็หาตัวยากนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อยู่ต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีเทาๆแอบอยู่นะคะ นี่ค่ะ สีเทาๆนี่นะคะ ที่แอบอยู่นะคะ พี่น้องนี่ เขาก็ไม่ไปไหนเนาะ เขาก็ให้เราถ่ายได้นิ่งๆ แต่ ภาพไม่นิ่งค่ะ เพราะว่าปวดหัวไหล่ นี่ค่ะ แล้วเราก็ลำบากในการเดิน เพราะตรงนี้มันชันมากเนาะ แต่โชคดีที่ไม่มีหิมะ นี่ไงเขามองเราแล้ว เฮ้ย จะเอ๋ เห็นไหมคะ ตัวอ้วนท้องขาวค่ะ หูตั้งตาโต สีเทาค่ะพี่น้อง นี่นี่นี่เขามองมา เขาคงคิดว่าเรามาทำอะไรเนาะ เห็นไหมคะโอ้ยในรอบปีค่ะที่เห็นอยู่หลังบ้านนี้นะคะ ปกติจะไม่เคยเห็นกระรอกง่ายๆเลย เห็นไหมคะข้างต้นไม้เนี่ย ถ้าเราไปทางนู้นก็จะไม่เห็นเขานะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วมากโน่นโน่นโน่น โน่น อยู่บนยอดแล้วตอนนี้ นู่นกระโดดไปแล้วกระโดดไปแล้วนู่น กระโดดไปแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็จะข้ามมา ข้าม มาต้นขวามือนี่นะคะพี่น้อง เพราะเขาจะเร็วมาก โอ้ยกล้องเราก็ไม่นิ่งค่ะ เพราะว่า เมื่อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะกระโดดมากิ่งนี้นี่กระโดดมาแล้วค่ะ นี่เห็นแต่กิ่งไม้กระเพื่อมกระเพื่อมค่ะ นี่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  เห็นไหมคะนี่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  ขึ้นข้างบนแล้วค่ะ มองไม่เห็นแล้วนู่นอยู่ข้างบนยอดไม้นู่นค่ะ นู่นเห็นแต่เรียบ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 นู่นค่ะ โอ้ยถ่ายไม่ทัน เราเห็นเขาแล้วนะคะนี่ค่ะเขาอยู่บนกิ่งไม้นี่นะคะนี่ เห็นไหมคะ แล้วสังเกตดูนะตรงนี้น่าจะเป็นบ้านเขานะเพราะมีโพรงอยู่สองโพรงนี่ค่ะ เห็นไหมคะข้างๆนี่นะคะ พี่น้อง นี่นี่นี่ สามโพรงนี่ค่ะหนึ่งสอง สามนี่แสดงว่าเขาพักอาศัยอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ตรงต้นไม้ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เจ้ากระรอกนะคะ เก่งมากค่ะ นี่นี่เก่งมากนะคะ เห็นไหมนี่คือบ้านของเขาเรารู้ที่ของเขาแล้วเขาจะมีอยู่สี่รูค่ะ ข้างล่างนี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่รูค่ะเขาเจาะ ต้นสนต้นนี้อาศัยอยู่นะคะ เราได้เห็นเขาแล้วค่ะ วันหน้าเราก็จะแอบนี่อีกรูนึงค่ะ อีกรูนึงนะคะ นี่ค่ะ ที่พักอาศัยของเจ้ากระรอกตัวนี้นี่ค่ะ เขาเกาะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวเราจะทำลูกศรให้ดูนะคะ นี่มือเราค่ะ นี่ค่ะเขาจะอยู่เกาะตรงนี้ค่ะ นี่ก็รูบ้านของเขานะคะ ก็ นี่ อยู่มาหลายปียังไม่เคยเห็นเลยนะคะ เพิ่งเห็นปีนี้ถือว่าโชคดีค่ะ ได้เห็นกระรอกป่าสวีเดนนะคะ ซึ่งหาชมได้ยากมาก เพราะว่าเขาไม่ใช่กระรอกเลี้ยงเนาะ เขาจะให้เข้าใกล้ไม่ได้นี่ เขาเกาะกิ่งไม้อยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งใกล้ๆบ้านเขา ถ้ามีนกมีอะไรมาเขาก็จะวิ่งปรุดเข้าไปเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาชมกระรอกสวีเดนค่ะ กระรอกป่าค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ